ทุกคนครับหลายสื่อรายงานตรงกันนะครับว่าศาลอาญาพิพากษายกฟ้องอดีตนายกทักษิณชินวัตรกรณีให้สัมภาษณ์สื่อที่เกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในลักษณะที่พาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์จนทำให้เมื่อคุณทักษิณเดินทางกลับมาสู่ที่ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัยการจึงมีคำสั่งฟ้องในคดีนี้กับคุณทักษิณเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองข้อหาด้วยกันครับข้อหาแรกก็คือผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์และ สอง ผิดพรบคอมพิวเตอร์แม้ว่าคุณทักษิณจะได้รับการประกันตัวไปแต่ก็มีเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศทำให้ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมีคำพิพากษาในวันนี้คุณทักษิณไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้นะครับแม้ว่าจะมีการยื่นคำร้องไปแล้วหลายครั้งก็ตามกลับมาดูที่คดีนี้กันบ้างครับคดีนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดกันว่ามีแรงกดดันจากทหารอยู่พอสมควรหลังจากเหตุการณ์รัฐประหารทำให้ทั้งทางตำรวจและอัยการต้องเร่งทำคดีนี้จนมีคำสั่งฟ้องการไต่สวนเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็มีคำพิพากษาในวันนี้ว่ายกฟ้องนะครับโดยศาลให้รายละเอียดว่าโจทก์ไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับว่าคลิปเสียงที่นำมาเสนอนั้นเป็นคลิปตัดต่อหรือไม่ส่วนรายละเอียดทั้งหมดยังคงต้องติดตามคำพิพากษาฉบับเต็มกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่มีอีกหนึ่งคดีครับที่ต้องติดตามกันก็คือในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำสั่งกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกไปรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะครับมีข้อกล่าวหาหลายอย่างครับว่าป่วยไม่จริงหรือว่าป่วยจริงหลังจากนี้ต้องติดตามนะครับว่าศาลจะมีคำสั่งในคดีนี้ออกมาอย่างไรจะมีใครต้องรับโทษในคดีนี้บ้างนะครับว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นทำถูกหรือทำผิดอย่างไรและน่าติดตามว่าคุณทักษิณจะถูกคำสั่งบังคับโทษอีกหรือไม่ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณทักษิณอาจจะต้องเข้าสู่เรือนจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีนี้หลายฝ่ายจับตามองนะครับว่าย่อมส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของการเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ